สวัสดีค่ะ รายการชุมชนฝากบอกมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะพามาที่ศาลาเรือนไทยณเทศบาลเมืองหนองปรือค่ะ ซึ่งในวันนี้ได้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ โดยคุณขวัญใจ โรชและเพื่อนๆ ได้นำสิ่งของจำเป็นมามอบให้แด่ชาวบ้านผู้ยากไร้ภายในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองหนองปรือค่ะ ซึ่งได้มีทางด้านกองสวัสดิการและสังคมเทศบาลเมืองหนองปรือ ได้ทำการติดต่อประสานงานให้ชาวบ้านที่ยากไร้ภายในพื้นที่มารับสิ่งของในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้นะคะคือวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะทางเทศบาลเมืองหนองปรือต้องขอขอบคุณนะคะคุณขวัญใจ โรชและก็เพื่อนๆนะคะที่ท่านโดยเฉพาะคุณขวัญใจซึ่งเป็นวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านนะคะที่ท่านได้แบ่งปันนะคะในการที่จะได้มอบถือว่าเป็นของขวัญกันและกันหรือถุงยังชีพสำหรับผู้ที่ด้อยโอกาสทางสังคม ก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญที่เรา ได้ดูแลกันนะคะเพราะว่าช่วงการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ในครั้งนี้ถือวิกฤตอย่างมากเลยนะคะและก็ประชาชนในพื้นที่ก็ว่างงานตกงาน โดยเฉพาะผู้ที่มารับถุงยังชีพวันนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่เรียกว่ากลุ่มเปราะบางนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการแล้วก็เป็นผู้ที่ ไม่มีเรียกว่างานทำนะคะซึ่งท่านที่ได้จะเห็นว่าของที่ท่านได้เตรียมมาเนี่ยแต่ว่าท่านทำด้วยใจจริงๆนะคะบรรจุด้วยถุงอย่างสุดสวยงามมีทั้งมาม่าปลากระป๋องแล้วก็ข้าวสารนะคะจำนวนถึง5กิโลจำนวนถึง99 ชุดนะคะซึ่งวันนี้จะเห็นว่าชีวิตคนที่อยู่ในชุมชนของพวกเราเนี่ยจำนวนถึง99 ครอบครัวได้รับโอกาสในการดูแลของ คุณขวัญใจ โรชนะซึ่งท่านได้เรียกว่ามีเห็นความสำคัญของผู้ที่ภาวะลำบากและก็บุญกุศลที่ท่านทำเนี่ยถือว่าท่านได้เห็นเรียกว่ามาแบ่งปันให้คนเหล่านั้นได้สามารถลืมตาอ้าปากและก็ประคับประคองชีวิตให้ก้าวสู่วิกฤตในครั้งนี้นะคะและที่สำคัญที่สุดทางเทศบาลเองก็ต้องขอขอบคุณแล้วเนี่ยเราก็ขออวยพรนะคะให้ท่านนะคะแล้วก็น้องๆทีมงานด้วยเห็นว่ามาบรรจุของหลายวันเลยนะคะที่จะช่วยมาครั้งนี้ก็ขอบุญกุศลที่ท่านทำนะคะรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลให้ท่านนั้นมีสุขภาพพลามัยที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจให้มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะและก็เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยมีแต่คนรักใคร่ตลอดกาลค่ะ
สำหรับสิ่งของที่นำมามอบให้ในครั้งนี้นะคะ มีจำนวนมากกว่า 99 ชุด โดยใน 1 ชุดนะคะ จะประกอบไปด้วยข้าวสาร 5 กิโลกรัม ไข่ไก่ 1 แผง อาหารแห้งและขนม ด้วยความตั้งใจของคุณขวัญใจ โรชที่อยากจะแบ่งปันและอยากจะช่วยเหลือชาวบ้านเท่าที่พอจะทำได้ให้กับชาวบ้านที่ยากไร้ และเพื่อได้ช่วยบรรเทาภาระของครอบครัวได้ในระดับหนึ่งนะคะในอุดมคติที่ว่าถ้าเราจริงใจกับใครเราก็จะได้รับความจริงใจกลับนั่นเองค่ะ
ดีใจค่ะ ที่มีโอกาสได้มา ให้อาหารพวกเนี้ยค่ะ ที่ให้กับคนที่ว่าช่วงโควิดเนี่ยค่ะ แล้วก็ถือโอกาสให้ทำบุญในวันเกิดให้ตัวเองด้วยค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ สู้ๆนะคะ เราจะผ่านไปด้วยกันทุกคนค่ะ
คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะของผลกระทบจากเจ้าโควิด -19 ที่ทำให้หลายคนต้องตกอยู่ในภาวะยากลำบากซึ่งในวันนี้ชาวบ้านที่เดินทางมารับสิ่งของต่างก็พากันมีรอยยิ้มและปลาบปลื้มกับความมีน้ำใจของผู้ให้ หลายคนนะคะต่างเข้ามาขอบคุณเพราะว่าสิ่งของที่ได้รับในวันนี้สามารถทำให้มีข้าวกินและสามารถนำกลับไปดูแลครอบครัวได้อีกหลายวันเลยล่ะค่ะ
มีดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยได้แบบนี้ ทีได้ก็ได้ แค่เป็นบางอย่างก็ได้ทุกอย่างเลย ทั้งไข่ทั้งปลากระป๋องขนมแล้วก็ไข่ค่ะ ดีใจมาก โหลำบากมากเลย หลานต้องใช้แพมเพิร์สทุกวันนะคะวันหนึ่งแค่วันหนึ่งห่อหนึ่งก็4 ตัว 5 ตัว บางทีถ่ายด้วยอะไรด้วยนะไม่พอลูก3 คนไปทำนี่ ยังไม่ได้เงินเดือนกันนะคะ ทำแค่ว่าวันต่อวันเขาให้มั่ง100 200อย่างนี้แบบช่วยเขาไปค่ะขอบคุณมากนะคะที่ช่วยเหลือคนจนคนยากไร้แบบว่า ดีใจมากค่ะแค่นี้ค่ะขอให้เขาจน อะไรร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินเขาไหลมาเทมา ทั้งครอบครัวขอให้เขามีความสุขค่ะ ความสุขความเจริญต่อไปด้วยเถอะสาธุนะคะ
ขอขอบคุณมากค่ะที่ช่วยเหลือคนยากจนค่ะ <chuckles> เพราะว่า ยายก็ไม่รู้จะพูดยังไง <chuckles> กินอยู่คนเดียวก็ได้นานหน่อยค่ะ <chuckles> เพราะว่าก็ได้รับอยู่เรื่อยๆค่ะ เทศบาลเขาก็มาช่วยอยู่เรื่อยๆ ก็ได้อยู่ได้กิน ค่ะ
บรรยากาศนะคะก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นมีรอยยิ้มทั้งผู้ให้และผู้รับเป็นสิ่งดีๆที่หยิบยื่นให้กับชุมชนสร้างกำลังใจให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันผู้รับนะคะต่างขอบคุณส่วนผู้ให้ก็ยินดีและปลื้มใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
ให้คุณมีความสุขตลอดปีตลอดไป ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยอยู่แล้วก็รวยเพิ่มไปอีก
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดีใจค่ะที่ได้รับของพวกนี้ค่ะ เพราะว่าป้าก็อยู่คนเดียวกับหมาตัวหนึ่ง ก็ ขอบคุณค่ะที่อบตพนักคนที่นี่ช่วยเหลือทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นับเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นภายในชุมชนของเราเลยนะคะ กับการหยิบยื่นแล้วก็มอบโอกาสช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ท่านผู้ชมเองก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่อาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับใครบางคนก็ได้ค่ะ ชุมชนจะน่าอยู่ เราทุกคนต้องช่วยกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับขอให้พนักงาน
คุณขวัญใจ
มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ขอให้เป็นเศรษฐีมาเศรษฐีในไวๆนะครับผมขอให้ขอบคุณมากทุกคนครับ
ใครดูใส่ตรงไหนได้